ลงมาที่รายละเอียดบ้างที่เมื่อกี้บอกว่าแล้วปรับพอร์ตตรงนี้มันปรับยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมาภาพมันสอดคล้องกับประเด็น Steepen Yield Curve ที่เรามีการพูดคุยกันไปเลยแต่อย่างไรก็ตามเราคิดว่าจะปรับวันนี้เลยไหมผมยังคิดว่าไม่นะครับเพราะว่าเรายังค่อนข้างมีมุมมองเชิงระมัดระวังและเป็นห่วงกับสถานการณ์ การเมืองบ้านเรานะครับซึ่งผมก็ไม่อยากจะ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 แตะประเด็นนี้เยอะนะครับเพราะว่ายังมีความรู้ค่อนข้างจำกัดด้วยนะครับแต่หลักๆเลยเนี่ยนะครับตอนนี้ก็ จะมีการชุมนุมที่จะนัดกันนะครับในวันที่สิบหกนะครับแล้วก็ตอนเมื่อคืนที่ผ่านมาจะเห็นได้เลยว่ามีมีความเคลื่อนไหวของ หลายๆฝ่ายออกมานะครับแล้วก็เมื่อวานตอนวันก็จะมีเรื่องของม็อบชนม็อบด้วยนะครับประเด็นตรงนี้แหละนะครับผมเชื่อว่าต่างชาติเนี่ยให้ความสำคัญกับประเด็นนี้สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจจะยังผมอาจจะยังไม่ได้ recommend ในการ flow เข้าไปตามสิ่งที่ผม plan ไว้ในวันศุกร์ที่ผ่านมาว่าเข้า laggard play เข้า cyclical play แบบเต็มไม้เต็มหน่วยเต็มมือแบบนั้นนะครับเพราะว่าผมก็ยังมีความเป็นห่วงกับประเด็นนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าในช่วง สองถึงสาม วันนี้เนี่ยผมอาจจะขอเลือกที่จะ wait and see แล้วผมเชื่อว่ามันคุ้มค่ากับการรอนะครับแล้วเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยค่อยมาปรับพอร์ตตามนะครับว่าว่าสถานการณ์ในวัน สิบหก นี้มันจะเป็นยังไงสถานการณ์ใน สองถึงสาม วันนี้ปัจจัยการเมืองจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ผมอาจจะขออาจจะขัดใจคนดูมากนะครับผมใช้คำว่าแนะรอดูนะครับอย่างวันนี้ตลาดหุ้นอาจจะมีการเปิดโดดขึ้นมาเล็กน้อยนะครับแต่ผมแนะอย่างนี้ว่าอย่าเพิ่ง follow buy นะครับอย่าเพิ่ง follow buy เพราะว่าเราประเมินกรอบของสัปดาห์นี้อยู่ที่ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์ หนึ่งสามสามห้า ถ้าวันนี้มันเปิดโดดไปแถวๆหนึ่งสามสามห้าผมคิดว่าหนึ่งสามอะไรกลมๆคือหนึ่งสามสี่ศูนย์ผมคิดว่าอย่าเพิ่ง follow buy นะครับรอดูก่อนเพราะว่ามันมีความมันมี risk reward ที่มันอาจจะเป็นปัจจัยที่อาจจะยังคาดไม่ถึงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นเก็งกำไรได้แต่เลี่ยงหุ้นสภาพคล่องต่ำแล้วก็เลี่ยงหุ้นที่ ที่อาจจะอิงกับปัจจัยการเมืองเยอะนะครับก็เลี่ยงไปก่อนนะครับส่วนถามว่าใครถือหุ้นตัวไหนผมยังคิดว่าผมไม่ได้บอกให้ขายทำกำไรนะแต่ผมใช้คำว่าถ้าวันนี้เปิดโดดอย่าเพิ่ง follow buy รอ wait and see ได้นะครับเดี๋ยวจันทร์หน้าผมจะมาปรับพอร์ตให้ดูเช่นเดียวกันว่ามันปรับตรงนี้มันมองกับปัจจัยตรงนี้แล้วมันมันมันเป็นยังไงแต่ว่าสามวันนี้ผมเชื่อว่าลงทุนถ้าจะเป็นเม็ดเงินเดิมผมไม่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 ขัดเลยแต่ถ้าจะเป็นเม็ดเงินใหม่แล้วอัดเข้ามาเนี่ยผมเชื่อว่าเรารอดูได้ไม่จำเป็นต้องซื้อวันนี้รอไปซื้อหนึ่งสามหกศูนย์ที่มันมากกว่านี้สามสิบจุดแต่มันคุ้มค่าความเสี่ยงผมว่ากลยุทธ์ตรงนั้นอาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ทางกสิกรเราแนะนำแบบนั้นมากกว่านะครับนั่นก็เลยเป็นที่มานะครับส่วนตัวหุ้นนะครับก็ อาจจะมีวันนี้อาจจะมีปัจจัยที่ ศรีตรังโกลฟส์อาจจะมีเรื่องของฮาทาริก้าที่มีการประกาศแผนในการเพิ่มกำลังการผลิตเข้ามาแต่ผมต้องบอกว่าไซส์ตรงนั้นอาจจะยังไม่ได้ใหญ่มากและอีกสิบแปดเดือนเข้ามานะเพราะฉะนั้นปัจจัยตรงนี้ผมยังคิดว่าถ้าปัจจัยวันนี้ศรีตรังกับศรีตรังโกลฟส์ปรับตัวลงมาจากเรื่องความกังวลตรงนี้ผมยังคิดว่าเป็นโอกาสในการซื้ออยู่นะครับเพราะว่าศรีตรังโกลฟส์ earning อย่างน้อยๆเนี่ย คิว สี่ มากกว่า คิว สาม คิว สาม มากกว่า คิว สอง ผมเชื่อว่า earning อย่างเงี้ยยังสามารถทยอยสะสมได้นะครับอาจจะมีแรง sell on fact หลังงบซึ่งไม่แปลกเพราะว่าซุปเปอร์แม็กซ์ฮาทาริก้าบางทีมันก็มีเพราะฉะนั้นเนี่ยรอดูแล้วก็แล้วก็ใครมีผมเชื่อว่าถ้าใครอยากจะหาซื้อจังหวะซื้อเพิ่มรอ sell on fact ของงบประกาศแล้วทยอยซื้อเข้าไปได้นะครับ นี่คือศรีตรังโกลฟส์ส่วนตัวศรีตรังนะครับผมเชื่อว่าคนรู้อยู่แล้วมันคูณกับเปอร์เซ็นต์เข้ามาได้ แต่ที่สำคัญมากกว่าคือธุรกิจกลางน้ำถ้าศรีตรังตัวทำธุรกิจกลางน้ำขึ้นมา perform ค่อนข้างดีนะครับจากเดิมที่ผ่านมาขาดทุนพลิกกำไรขาดทุนถ้าปีนี้กำไรค่อนข้างดี มันอาจจะทำให้ตัวศรีตรังซึ่ง valuation discount จากตัวลูกค่อนข้างเยอะอาจจะมีแรงซื้อเข้ามาได้ ตัว แนวต้านของศรีตรังอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาท นะครับ นี่เป็นประเด็นตัว สอง ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับ JMT CHAYO ผมว่าตอนนี้พอก่อนละนะครับ พอก่อนนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรารู้แล้วว่างบดีนะครับ เดี๋ยวรองบประกาศปุ๊บเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะผมเชื่อว่างบมันจะไม่ได้ดีกว่าที่เราประเมินไว้เยอะนะครับ เพราะเราคาด all time high ไปแล้ว มันจะ all มากกว่าที่เรา all time high ได้ผมว่าไม่เยอะนะครับ แล้วก็มาที่ตัวพีมามารีนนะครับ ผมเชื่อว่าประกาศงบออกมาตัวนี้นะครับ ประกาศงบปุ๊บอาจจะเห็นแรง sell on fact แต่ผมว่าซื้อต่อได้นะครับ เราทำไว้ที่ สิบเอ็ด บาท สี่สิบ บวกลบนะครับ แล้วก็หุ้นแนะนำในวันนี้ของเรานะครับ ก็เรายังคิดว่าตัว BEM นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในหุ้นที่จะมีการรายงานผลประกอบการในวันที่ สิบสาม นะครับ ต้องบอกว่าไม่น่าขาดทุนนะครับ ตลาดบางคนทำไว้preview ขาดทุนนะครับ เมื่อเทียบกับตัว บี ที เอส นะครับ ผมมองอย่างนี้ครับว่า จริงๆ รถไฟฟ้า สอง ตัวนี้มันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับ ในสถานะเศรษฐกิจที่มันเติบโตดีนะครับ บี ที เอส ก็อาจจะได้ประโยชน์ในแง่ที่ว่าเขามีการไปลงทุนในฝั่งของ วี จี ไอ ที่มันเติบโตค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่ารถไฟฟ้าเนี่ยถ้าจับ Apple ชน Apple เนี่ยก็ต้องบอกว่าใกล้เคียงกัน คือยังอยู่ในระดับที่ยังไม่ได้ขึ้นมาเป็นแบบ full capacity นะครับ เพราะคนเนี่ยเลี่ยงอยู่ แต่ว่า BEM เนี่ยตอนนี้เมื่อเทียบกับ บี ที เอส เนี่ยจะได้ประโยชน์ในฝั่งของธุรกิจทางด่วน ซึ่งตอนนี้ขึ้นมาแตะล้านกว่าคันแล้ว ซึ่งมันจะเป็นการดึงให้ธุรกิจทางด่วนเนี่ยช่วยจำกัด downside ของรถไฟฟ้า ในขณะเดียวกันกลุ่มของ บี ที เอส เองอาจจะยังโดนกดดันเล็กๆ จากกลุ่มของ advertising เพราะฉะนั้นเนี่ยในอดีตเราให้ สอง ตัวนี้ควบคู่กันมา แต่ว่าในช่วงของไตรมาสสามเนี่ยเราอาจจะให้น้ำหนักฝั่งตัว BEM ในการทยอยสะสมซื้อนะครับ BEM แนวรับอยู่ที่แปดบาทหกสิบนะครับทยอยสะสมซื้อได้งบออกวันที่ สิบสาม ทยอยซื้อได้ GULF เองเช่นเดียวกันนะครับงบจะประกาศจะประกาศวันนี้นะครับสามสิบสองบาทห้าสิบ คือตัวซื้อนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้flow หน้าหุ้นของเราคือใครรับความเสี่ยงได้สูง คุณก็ดูเป็นตัวเถ้าแก่น้อย คุณดูเป็นตัวอาเซียน ใครรับความเสี่ยงได้ต่ำคุณดูเป็นตัว JASIF เรามีการอัปเกรดขึ้น คุณดูเป็นตัว BEM ซึ่งเราคาดว่าผลประกอบการไตรมาสสามน่าจะกลับมาระดับใกล้เคียงปกติ คุณดูเป็นตัว Gulf Energy ซึ่งเป็นหุ้น Defensive ตัวหนึ่งที่ผลประกอบการน่าจะฟื้นตัวได้เด่นในช่วงของครึ่งปีหลังในปีนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วนใครจะเพิ่มน้ำหนัก ผมแนะว่ารอก่อนนะครับไปดูวันจันทร์ นะครับอย่าเพิ่งแพทอย่าเพิ่งเพิ่มหนักในตอนนี้ตอนนี้คือเราสวิชขายตัวหนึ่งซื้อตัวหนึ่งไปก่อนด้วยวงเงินที่เท่าเดิมไปนะครับประมาณนี้นะครับโอเค เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทางทีมงานบริษัทหลักทรัพย์กสิกรทุกท่านนะครับพบกันใหม่วันพฤหัสเวลา แปดโมงสี่สิบห้า วันนี้สวัสดีครับ